ก็ มาครับเป้ง นี่นะครับเพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะครับผม เฮ้ยตึงอยู่นะครับ เป้งอารมณ์ไหนของมันก็ไม่รู้นะครับชวนผมมา <laughs> คือวันชวนผมมาหนึ่งหนึ่งนะครับเออ ผมว่าผมมีบัตรก่อนนะค่อยจะชวนมาทำคลิปด้วยกันนะครับทำคลิปหนึ่งหนึ่งแบบนี้แหละ อ่ะแต่ว่า โอเคสร้างให้ก็โอเคเลยมา แต่ว่ามันติดที่ว่าผมไม่ได้วอร์มมือสิครับ เฮ้ย เป้งนั่นไง รอบนี้อาจจะมีอัดตัว นะครับผมเพราะว่าไม่ได้วอร์มนะครับ คือผมดันแต่แรงนะเข้ามาก็ดันแต่แรงใหญ่ มันอาจจะไปฝั่งนู้นละ คือ ผมเล่นเกมผมก็ดันแต่แรงใหญ่อะที่ว่าผมไม่ค่อยลงคลิปทุกวันนะ มาเป็นสัปดาห์แล้วนะครับก็ พ้นนี่แหละ <laughs> คาแต่ดันแรงใหญ่นะ เฮ้ย ครับ โอ้เรียบร้อย ได้อยู่ได้อยู่ หวังว่าไม่มีการอัดตัวนะรอบนี้ เฮ้ย ตั้งนานแล้วยิงกันไม่โดน <laughs> วงจะบีบแล้วยิงกันไม่โดน เอาแล้วครับ อ้าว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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำการเหลี่ยมหน่อยละกันนี่นี่ <laughs> เรียบร้อยไปครับ ชนะแบบใสๆ เฮ้ยโอ้โห หยิบปืนขึ้นมาไม่ได้ตะกี้นี้ไม่ได้ชักปืนขึ้นมาเอาหมัดสาวไปเหมือนที่คลิปตอนนั้นอีกแล้ว ตายฟรีตอนนั้นเฮ้ยอ้าวตายแล้วเหรอ อ่าได้ได้อยู่ได้อยู่ เพื่อนผมก็ตึงระดับหนึ่งนะครับถ้าตอนไหนที่ว่าเฮ้ย ตายแล้ว ไวเนี่ย ตึงอยู่นะตึงอยู่ระดับหนึ่งอยู่นะ โอ้โหมาแล้วครับลูกซองจังหวะนี้แหละแพ้ลูกซองแน่นอน <laughs> แต่ก่อนนี้มันยิงลูกซองโคตรคมเลยนะครับเพื่อนผมคนนี้อ่ะนะเออ มันเล่นมาก่อนผมเนาะเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะอยู่ใส เฮ้ย เอาอยู่ตรงนั้นเหรอ มองไม่เห็น อืม ปิ้วไม่โดน วันนี้กระโดดซับลูกซองไม่ไม่โดน มาละกระโดด ไม่โดนอีก เป้งโอ้โหงัดฟ้ายิงนก เฮ้ยเป้งเอ้า นั่นไงว่าแล้วต้องมีอัดอัดตัวแน่นอน โหตาที่แล้วเราขอโทษเพี้ยนโฮ้ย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  เฮ้ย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  แป๊บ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  อย่าอย่าหวังว่าคงไม่เหลี่ยมนะ น่าจะไม่เหลี่ยมหรอกนะเออ เกียบเกียบเกียบ เกาะเกียบหาย เป้งยังไงนี่ยิงเกาะคืน เฮ้ยเกาะเราหายแล้วเพี้ยน เพี้ยนเกาะเราหายแล้วเพี้ยนอ่ะเพี้ยนเกาะเราหายแล้วเพี้ยน เฮ้ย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  อ้าวพันยาอยู่เหรอ เฮ้ย แล้วเราทำการเอา อีเซิร์ต อีสเกิลไปยิงก่อนแล้วนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปิ้งเอา อีเซิร์ตยิงเอ้ย อ่ายิงคมเหมือนเดิมครับลูกซองควงอะ ปิ้ง มาครับ เฮ้ย นี่ว่าไงปิ้งเอาเฮ้ยไม่ตายไม่ตายได้ไงกันโห damage bug โอ้โหตะกี้นี่ damage bug ครับคุณผู้ชมคือเฮ้ย เป็นหลายรอบเหลือเกิน damage bug เข้าหัวไปแล้วเต็มๆไม่ตายครับผมเออ ไปเอาเอา ตึงอยู่ครับตึงอยู่มันเล่นลูกซองแล้วมันตึงเลยนะ <laughs> อุ้ยหุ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 ยเกียบปังไอ้วอลไม่ทันแต่ว่านี้พันยาก่อนละกันละกัน เฮ้ย ไหนแล้ว โอเค มา เป้ง เฮ้ย ไม่ เอาแต่อีเซตไปก่อนละกันเดี๋ยวคลิปมันจะจบเร็วเกินนะครับผมเออ เป้งเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไงเดี๋ยว <laughs> เอาเอาพันยาละพันยาละโดนอัดตัวไปหลายนัดอยู่ กลางไอ้บอลให้ดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาละมา เป้งไว้ จังหวะนี้ว่าไง เอา <laughs> เรียบร้อยครับ เพื่อนเราตึงนะจังหวะนี้ผมก็จะใช้แค่ อีเซิร์ต ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเกมมันจะจบไวเกินนะครับผมนะ อ้าว มันจะจบไวเพราะใช้ อีเซิร์ต หรือเปล่า <laughs> โอ้ นะครับรอบนี้ปิ้วเฮ้ย จังหวะนี้วิชาหมอคงเลย ลุงเทพเจ้า ถอน เฮ้ย คือ เอ้ย เพื่อนคนนี้ผมนะครับ บอกเลยนะครับว่า มันเป็นคนที่แบบอะไร มันอ้วนที่สุดใน ชั้นนะครับ เออ นะ มันเป็นคนที่อ้วนที่สุดในชั้นนะครับ เนี่ย เออ แล้วก็สูงที่สุดในชั้นด้วย เหมือนกูมาบูลลี่เพื่อนยังไงก็ไม่รู้วะ <laughs> ปัจจุบันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ดูจากสภาพรูปโปรไฟล์แล้วไม่น่าเปลี่ยน <laughs> กูบูลลี่เพื่อนอีกแล้ว เฮ้ย เรียบร้อย เอาละครับ เราทำการปิดจ็อบกันเลยเนาะ ทีนี้ ปิ้ง เอา โอ้โห เอาพันยาละ พันยาละ ตะกี้นี่โดนเข้าไปทำไมไม่ตายวะ มันไม่แดงล้วนใช่ไหม อืม ก็ยังว่าแหละ ไม่ ไม่ได้ซ้อม ไม่ได้เข้าโซนฟรีตาย ไม่ได้เข้าโซนฟรีตายมาเลยครับผม เดี๋ยวเราจะปิดเกม เกมนี้เลยก็แล้วกัน นะ ปิ้ง โอ้ย ปิ้ง เฮ้ย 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 <laughs> กระโดดหลอก ฮันเนี่ย ใครจะออกมาก่อนกันอยู่ตรงไหน อ้าว อยู่ตรงนั้น ปิ้ง ปิ้ง โอ้ย ขาแต่เล่นอีเสือ ครับ เกมสุดท้ายของผมหรือเปล่า หรือว่าเพื่อนผมจะชนะนะ เออ เพี้ยน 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 ระวังเพี้ยน เพี้ยนระวัง เพี้ยน เพี้ยนระวังเพี้ยน เพี้ยนระวังยิงโดนหัวเรานะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ตามจริงผมก็จะพูดว่าเพี้ยนแหละครับ แต่ว่า คือผมติดพูดอย่างนี้มาตั้งแต่ เด็กๆ เฮ้ย พันยาก่อนได้ไหมเพี้ยน อ่ะเพี้ยน เพี้ยน เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เหลี่ยมเข้ามาหรอกเนาะ เกาะจะหายอีกแล้ว โห เดี๋ยวเจาะเกาะคืนเลยจังหวะนี้ โอ้ย ตึง เล่นลูกซองก็ตึงเฉย <laughs> เฮ้ย ว่าไงจังหวะนี้ โป้ง หูย เฮ้ย เอาตาย ขัดตัวด้วย โจโห จบเลย นี่เหรอแบนสายชิว ไม่เห็นไม่ได้คลิปเลย ออกไปบอกเขาก่อนดีกว่า